ครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับวิทย์ภูเขียวนะครับได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายอ้ายไส้เพิ่นครับผมนะครับ พี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
เออสวัสดีผ่านซื้อได้ไหมยิ้มยิ้มไปซื้อ
อดีตครับ
เอออยู่บ้านใดแนะนำเนี่ย
บ้านนนโดนจีครับ
เออซื้อหยัง
ชื่ออดีต
เออ ขอเบอร์โทรนะมีเบอร์อยู่บ่
นี่ครับ
เบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกสามแปด
ศูนย์หกสามแปด
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
ครับ
โคมโคมแม่ลูกไว้ ใส่ละลูกมันตัวนี้
ครับ น่าครับลูกมันน่ะ
ตัวนี้นะครับเด้อตัวเถิกกับตัวแม่
เออครับ
ตัวเถิกครับผมนะครับ ตัวเถิกโอ้ลูกคือตุยลุยดีแท้ ตัวเถิกครับผมนะครับ นี่นะครับเด้อดิดภูเขียวสีเบิ้งลูกลูกซะก่อน นี่ โอ้ลูกไส้ตะหักตะหัก แม่บัดนี้ แม่สถานะเป็นได้อ้าย
ครับปกติดีครับแม่นุ่ม
บ่แม่นท้องว่างคือจังได
ท้องว่างครับ
ความความสูงหลายมันได้อ้าย
ผมสูงร้อยสามห้าอยู่ครับ
ร้อยสามห้า
ครับ
สิว่าเท่าไดคมนี่
เข้าห้าครับ
เก้าสิบห้าคือเก้าหมื่นห้าเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
เปิดสองคมเนาะอ้ายมื้อนี่
ครับ
เปิดสองแม่แม่นางนี่เปิดบ่นี่
เปิดกันก็ครับมีแบบกันได้ห้าสิบบาท
แม่นางตัวนี้ห้าหมื่นบ่อ้าย
ครับ
ห้าหมื่นมีมีตำหนิหยังบ่
หมอครับ
นะครับ เบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ วิทย์ภูเขียวสิเบิ่งรอบตัวจักหน่อย นะครับ สำหรับตัวนี้ห้าหมื่นครับผมนะครับกล้วยหัวหน้าใหญ่แล้วกล้วยอดีต <laughs> ห้าหมื่น ได้ราคาก็ จัดแล้วว่า ขายเบิดอยู่นี่
ขายเบิด
มาอ้ายมามามาโคมพี่บัดนี้ โคมนี่ ลูกเถิกคือลูกแม่นี่
ครับ
ลูก
ลูกลูกมันน่ะ
ลูกลูกเถิกติ
ครับ
ลูกเถิกความความสูงของแม่หลายบันไดวัดเมื่อกี้นี่
ร้อย สามสองครับ
ร้อยสามสองเนาะ
ครับ
เป็นไดสถานะแม่ของเขา
ห้อง ห้องห้องครับ
ท้องที่เดียนแล้วบ่
ครับห้องสี่เดือน
ท้องตัวแรก
ห้องเบิ้มครับ
มีเอกสารพร้อมบ่แต่เราบ่ได้เอาเอกสารมายืนยันครับผมนะครับถ้าผู้ใดมีการซื้อขายกันก็สามารถมาเบิ่งได้ครับผมนะครับ
ครับ รับประกันเลย
สอดเบิ่มพันล้านไว้สี่เดือนแล้วแม่นบ่อ้าย
ครับ
สี่เดือนแล้วบ่ทันได้ตรวจท้องครับผมนะครับ สี่เดือนแล้ว ลูกแม่โอ้ลูกเถิก
ลูกเกิด
ราคาอ้ายบัดนี้ราคา
เก้าสิบห้ากันนะครับ
เก้าหมื่นห้าคือกันครับผมนะครับ โคมทองว่างกับเก้าหมื่นห้าโคมนี่ก็เก้าหมื่นห้ามาโคมใดพี่น้อง มาหามาเบิงมาแวมาชมกันนะครับ ของไอดีตนะครับ บ้านบ้านบ้านใดก็ได้
โนนดินจี
นอนนี่กีหางดอกบ่ค่อยเฮา
บอกครับปอด รับประกัน นั่นก็อ่ะ
<laughs> นั่น หางบ่ดอกเด้อครับเด้อนะครับ แม่ลูกลูกเถิกนะครับ พร้อมสอดเบิ่มพระลานไว้สี่เดือน ก็ยังสิติดแล้วบ่อ้าย
ติดแล้วครับผมว่า
น้ำน้ำทะเลออกเบิดแล้วบ่
ครับออกเย็นสองเที่ยวแล้วครับ
โอ้เห็นสองเดือนแล้วมันได้การแล้วครับว่าซั่นน่ะ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อดีตบ้านโนนจีนี่ละ เปิดสองโคมกับแม่นางตัวหนึ่งนะครับ โอ้คือหางพ่อดีแท้ไอ้พวกตัวนี้
เอองามยังห่างอ่ะ
เออ
ไว้ห่างนะ
มันให้ลูกดีสู้โตเนาะ พุ่นน่ะย่างไล่ๆไปเล่นน้ำแล้วเด็กน้อยพุ่นน่ะ
เรียนน้ำนั่นแหละ
หาเล่นน้ำแล้ว เอาขอเบอร์อีกนะไอ้สุดท้าย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกสามแปด
ศูนย์หกสามแปด
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด <laughs> อดีตรูปรอ <laughs> เสี้ยนอ้อยครับผมนะครับ แล้วอ้อยแล้วก็มาอยู่น้ำข้วยตัวบัดนี้นะครับ <laughs> เอาโจโจกันหมานได้เด้อ
ครับครับ
แม่นางตัวนี้ก็หาหมื่นน้อยเนาะ
ครับ
อืม หาหมื่นครับผมนะครับ มาเบิ่งมาแวะมาชมน้ำบ่ายไส้ได้เด้อครับเด้อขอฝากได้เด้อกล้วยสองโคมกระบี่แม่นางตัวหนึ่งครับผมนะครับ อ่ะสำหรับเมื่อนี้นะครับวิทย์ภูเขียวฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับครับ
เออจังสันได้ไหมเนาะ <laughs> มันยังคือ <laughs> โอ้หัวหน้าใหญ่